สวัสดีครับ จากเกมวันก่อนที่ สเปนเนี่ยทำให้ผมหมดแรงที่จะดูคู่ดึกนะครับ ทั้งที่คู่ดึกนี่น่าสนุกมากเลย เดนมาร์กกับโครเอเชียเนี่ยนะครับ แต่ว่า คู่ของวันนะครับวันที่สองเนี่ยนะครับ ที่ มีบราซิลเล่นคู่ คู่สามทุ่มนะครับ แล้วก็ตีหนึ่งเนี่ยก็เป็นคู่คู่ของเบลเยียมญี่ปุ่น ซึ่งจากรอบแรกเนี่ยดูญี่ปุ่นเล่นเนี่ยปอแปปอแปไม่น่าจะทาน เบลเยียมได้ แต่ปรากฏว่าญี่ปุ่นกล้าเล่นเว้ย ความที่ญี่ปุ่นกล้าเล่นนี่แหละนะครับมันก็เลยทำให้ เกม ที่ดูเหมือนจะเป็นของง่ายสำหรับเบลเยียมนะครับ ถ้าดูจากผลงานญี่ปุ่นเนี่ยในรอบแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเบลเยียมนี่น่าจะผ่านแบบสบายๆนะครับ จากผู้เล่นเนี่ยซึ่งมีติโบปุกกุกตัว โทบี้ อันเดอร์เวเรนนะครับ แฟรงซองกอมปานี แชนแฟตองเกน โทมัสมูนิเย่ เควินเดอบรอย อาเซริกเซน อานิกาเลสโก ดรีสมาเตน แอมเมอร์เซนนะครับ เอเดนอาซา แล้วก็โรเมลูลูกากู แล้วก็ทางญี่ปุ่นก็จะเป็น เอจิคาวาชิมะนะครับ ฮิโรกิ ซากาอินะครับ มายะโยชิดะ เกนโชจิ ยูโตะ นากาโตโมะ อ่า มาโกโตะ ฮาเซเบะนะครับ กัปตันทีม แล้วก็กากูชิบะ ชิบาสกิ แล้วก็เกงกิ ฮารางูชิ ชินจิ คังาวะ ทากาชิ อิโนอิ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับ ทากาชิ อิโนอิเนี่ยนะครับ แล้วก็ยูยะ โอซากะ เป็น ผู้เล่นที่ดูแล้วชื่อชั้นเนี่ยสู้กันไม่ได้ แต่วิธีการเล่นของญี่ปุ่นกล้าเล่นเว้ย นะครับ การเติมเพราะ การยืนของ ผู้เล่นของเบลเยียมเนี่ย ยืนในลักษณะก็คือ อ่าสามสี่สามนะครับ จริงๆก็คือเป็นสาม สามสี่สองหนึ่งนะครับ แต่ มันทำให้ทั้งสามตัวเนี่ยมันต้องต้องยืนบีบเข้ามาชิดกันมากขึ้นทำให้พื้นที่ริมเส้นเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยกล้าเติม เวลาเติมขึ้นมาเติมทั้งสองฝั่งเลยขึ้นพร้อมขึ้นพร้อมกันขึ้นเร็วทำให้ตัวที่ ตัดบอลได้ มีทางเลือกที่จะจ่าย ไม่ว่าจะออกซ้ายออกขวา แล้วก็ โยนบอลไปจ่ายบอลไปทิ้งบอลไปชิดริมเส้น ผู้เล่นของญี่ปุ่นก็เก็บบอลได้ตลอดนะครับ ทำให้การลุกลับสวนกันมันทั้งคู่เลย ทั้งคู่สามทุ่มแล้วก็ทุ่มตีหนึ่ง ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เล่นกับ เบลเยียมได้ดี ตัวเบลเยียมเองเนี่ยมีปัญหาก็คือสองผู้เล่นที่ผมมองว่าไม่มันกากจังวะ ก็คืออ่าคาราสโกกับ เมอร์เซนนี่แหละนะครับ เล่นห่วยมากจริงๆนี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็เล่นไม่ดีนะ ก็คือโทมัสมูนิเย่ซึ่ง ขึ้นฝั่งเดียวกับเมอร์เซน แต่ มันเป็นผู้เล่นที่ เล่นในลักษณะเป็นวิงแบ็กนะครับก็เลย โดยบทบาทเนี่ยการเล่นเกมรับก็ถือว่าพอใช้ได้ ทุกการเติมเกมเนี่ย ผู้เล่นญี่ปุ่นทันหมดเลยนะครับก็มีสมาธิในการตามมันเลยทำให้จังหวะจะแจ้งแล้วก็เบลเยียมนี่เล่นบอลมากจังหวะ ในที่สุดครึ่งแรกนี่จบไปแบบ ดูแล้ว แปลกใจเซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยญี่ปุ่นมันสู้ได้เว้ยแต่พอมาครึ่งหลังปั๊บ อ่ะ ไม่ทันไรเลยนะครับ นาทีที่สี่สิบแปดนะครับก็เป็นญี่ปุ่นออกนำเฉยเลยนะครับ เป็นการจบสกอร์ของเกนกิฮารากุชินะครับ ซึ่ง เป็นจังหวะการขึ้นเกมของเบลเยียมจากตัวกากที่ผมว่าแหละนะครับก็คือเมอร์เซนนะครับเมอร์เซนกับ มูนิเย่เนี่ยนะครับ ประสานงานกันแต่ ผู้เล่นของญี่ปุ่นเนี่ยมีสมาธิ ก็วิ่งตาม คนหนึ่งบังทาง เมอร์เซนอีกคนหนึ่ง วิ่งตามมูนิเย่นะครับ พอ เมอร์เซนเนี่ย จะจ่ายบอลให้มูนิเย่เนี่ย ผู้เล่นของญี่ปุ่นก็คือเบอร์สิบสี่เนี่ยก็คือ อ่าอิโนอินะครับก็เข้ามาตัดบอลได้ ตัดบอลได้เสร็จก็ ส่งตัวละ ยั้งตัวไว้แล้วก็ จ่ายบอลให้เพื่อนนะครับ จ่ายบอลให้กับ กากู ชิบาซากินะครับ แล้วก็ชิบาซากิก็เงยหน้ามอง แล้วก็แทงบอลนะครับทะลุช่องระหว่างอ่าแฟร์ตองเกนกับ กอมปานีนะครับซึ่งกอมปานีเองเนี่ยก็ถูกดึงไป ไปกองรวมกับอ่า อันเดอร์เวเลนนะครับ ทำให้ พื้นที่เนี่ยมันห่างมากนะครับแล้วแฟร์ตองเกนก็ดันพลาดที่ สกัดบอลไม่โดนนะครับบอลก็เลยหลุด นะครับ ฮารากุชิเนี่ย ก็วิ่งซึ่งยืนถางมาใกล้ริมเส้นก็วิ่ง speed เข้าไปนะครับออกตัวก่อนแหละพอเห็นเพื่อนได้บอลก็ออกตัวเพราะฉะนั้นพอ แฟร์ตองเกนเนี่ยพยายามยกเท้าดักบอลเนี่ยมันดักไม่โดนปั๊บ มันก็ออกตัวช้ากว่า ฮารางูชิก็มาถึงก่อนนะครับแล้วก็ แตะเข้ากรอบเขตโทษ เงื้อขยับจะยิงทีนึงแล้วนะครับ แต่จังหวะมันเหมือนไม่ได้ก็เลย ดึงจังหวะไว้หนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงอีกทีหนึ่งก็ พุ่งไปทางเสาไกลสุดมือยาวๆของกุกตัวนะครับที่จะพุ่งตัวไปเซฟได้เพราะกุกตัวเนี่ยเสียจังหวะตั้งแต่ นี่นะ ฮารางูชิเนี่ยขยับจังหวะแรกแล้วนะครับ ก็กลายเป็นประตูขึ้นนำของญี่ปุ่นแบบเซอร์ไพรส์ในนาทีที่สี่สิบแปด ผมก็ว่าเฮ้ย เออวะ มีของเว้ยนะครับเพราะวิธีการเล่นที่มันกล้าเล่นกล้าเติมเวลาญี่ปุ่นเติมในช่วงแรกเติมมันเยอะมากนะครับ กล้าเติมไม่ว่าทั้งแบ็คทั้งตัวริมเส้นเนี่ยแล้วก็ถ่างเยอะ เพราะจุดอ่อนของกองหลังสามของเบลเยียมเนี่ยมันจะยืนชิดกันมากแล้วก็ตัววิงแบ็คเนี่ย มักจะตามไม่ทันยิ่งถ้าเติมทั้งตัว กองกลางตัวริมเส้นแล้วก็แบ็คเนี่ยเติมขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะ combo เนี่ยกลายเป็นเบลเยียมเนี่ยจะมีพื้นที่ว่างริมเส้นเยอะ แล้วประตูที่สองมันก็มาไวมากนะครับถัดจากนั้นอีกสี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็น จังหวะซึ่งต่อเนื่องจากเบลเยียมเนี่ยเกือบได้ประตูนะครับ แล้วก็ อินุอิเนี่ย ก็เลยพาบอลขึ้นริมเส้นฝั่งซ้ายก็ไม่มีผู้เล่นของ เบลเยียมขึ้นไปเข้าไปชะลอบอลเพราะอย่างที่ผมบอกก็คือเมอร์เซนนะครับกับมูนิเย่เนี่ยมันกากนะครับ มันก็ไม่ไม่ได้ตามเข้าไปบัง พาบอลไปถึงมีเวลาพอที่มองเป้า ก็ จ่ายบอลให้กับอินุอิก็จ่ายบอลให้กับ คังาวะนะครับคังาวะได้บอลกลับตัวไปมองเข้าไปในกรอบเขตโทษมันก็ไม่มีตัวเคลื่อนที่ที่พอที่จะจ่ายบอลได้นะครับเพราะว่าตัวที่ตามนี่มีตัวใหญ่ๆ ก็เลย พลิกกลับมาแล้วก็คืนบอลมาให้อินุอิอินุอิแต่งอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็กดจากตรงนั้นแหละครับจากหน้ากรอบเขตโทษระยะประมาณยี่สิบห้าหลานะครับบอลพุ่งเข้าไป ตรงตะข่ายใน ชนหน้าต่างเสาไกลนะครับสุดที่มือยาวๆของกุกตัวเนี่ยจะพุ่งทันอีกเหมือนกันนะครับ กลายเป็นสองประตูที่ขึ้นนำแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับญี่ปุ่นยังมีวิธีการโต้ซึ่ง มันทำให้ เบลเยียมเนี่ย เล่น แบบที่ตัวเองเล่นแบบตอนครึ่งแรกเนี่ยมันไม่ได้ผลแล้วนะครับในที่สุดนาทีที่หกสิบห้าก็เลยเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนไอ้สองตัวกากๆที่ผมว่านี่แหละนะครับก็คือ อ่า เมอร์เซนนะครับกับกาลาสโก ออกนะครับแล้วก็เอาฟูไลนี่นะครับก็คือเวเลนี่เนี่ยไอ้ฟูเราเนี่ยนะครับลงไปแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เป็นซาร์ลี่นะครับ เท่านั้นแหละเกมของ ทางเบลเยียมก็เปลี่ยนไปนะครับคือการโจมตีเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยอันตรายมากขึ้นลูก set piece หลายลูกแล้วก็ลูกนะครับลูกที่ไล่เข้ามาแล้วเพื่อสร้าง สร้างความกดดันให้ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มา ในนาทีที่หกสิบเก้าหลังจากเปลี่ยนตัวแค่สี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ เป็นการทำประตูของแฟร์ทองเกนซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะตั้งใจ นะครับไม่น่าจะตั้งใจโขกที่จะให้มันเข้าไปพอดีขนาดนั้นบอลไปเช็ดคาน ก่อนจะถึงสามเหลี่ยมมุมไกลเข้าไปทั้งที่มุมที่โหม่งมันแคบมากผมคิดว่าน่าจะ โขกย้อนกลับไปเพื่อให้เฟลไลนี่เนี่ยโถมเข้า โขกซ้ำอีกทีหนึ่งแต่บอลมันอาจจะผิดเหลี่ยมเล็กน้อยนะครับเพราะลักษณะโหม่งก็คือโหม่งให้มันย้อยๆให้มันทิ้งๆนะครับเพื่อที่ให้เฟลานี่เนี่ยมีความสูงได้เปรียบหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าๆนะครับ ขึ้นเบียดแล้วก็เฟลานี่เวลาขึ้นเนี่ย ทั้งศอกทั้งไหล่ทั้งแขนเนี่ยแกจะนำร่องนำทางได้ดีอยู่แล้ว แต่จังหวะบอลมันข้ามหัวทุกคนไปเลยแล้วมันก็ไปมุดเข้าเสาไกล ลูกนี้เนี่ยมันจังหวะเริ่มต้นมันมาจาก ลูกเตะมุมของเดอบรอยนะครับ เดอบรอยเนี่ยเปิดมาแล้วก็ชัตลี่เนี่ยก็พยายามขึ้นโหม่งนะครับแต่โหม่งไม่ดีบอลมันลอยไปอ่า โหม่งจากประมาณ ระหว่าง จุดโทษกับ เส้นสิบแปดหลาเนี่ยโหม่งแล้วบอลมันโด่งแล้วก็มันมันไปตกอยู่ตรง ใกล้ๆลูกากูซึ่ง อ่าผู้รักษาประตูของ ญี่ปุ่นเนี่ยก็พยายามคาวาชิมะเนี่ยก็พยายามที่จะพุ่งออกมาที่ประมาณเส้นหกหลาเนี่ยพยายามขึ้นมาชกแต่ว่าการทรงตัวไม่ดีนะครับลักษณะโถมมาเนี่ยมันดูรีบร้อนนะครับก็เลย ชกบอลได้ ไม่ถนัดนักนะครับบอลมันก็ไปตกในกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้าย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอินุอิเนี่ย ก็กำลังจะออกตัวเพื่อจะ พาบอลโต้กลับแต่ว่าบอลมันไปตกไม่ถึงไง ก็เลยต้องวิ่งย้อนมา พร้อมกับผู้เล่นของเบลเยียมเนี่ย วิ่งตามเข้ามาเหมือนกัน อินุอิก็เลยเตะแบบรีบเตะนะครับบอลมันก็เลยโด่งข้ามมาอีก กรอบเขตโทษหนึ่งนะครับซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยแฟนทองเก้นเนี่ยอยู่ ห่างออกมาจากกลุ่มผู้เล่นนะครับ แฟนทองเก้นถอยมาแล้วก็โขกสวนนะครับ โขกสวนเนี่ยซึ่งผมดูเนี่ยมันห่างจากเส้นหลังเนี่ยไม่เกินหกหลา นะครับพื้นที่มันแคบมากแล้วก็มุมตรงนั้นเนี่ยมันเป็นมุมมุมอับ มันจะคล้ายๆลูกที่อ่า ลูก ลูกที่แฟนบัสเซ่นยิงตอนบอลยูโรเนี่ยนะครับคือคือมุมมันแคบ นะครับมงผมกะว่าคงจะย้อนกลับไปแหละแต่ว่า บอลมันพอดีมากนะครับมันก็เลยมุดเข้าเสาไกลสุดปัญญาจริงๆนะครับ ไม่มีใครคาดคิดแล้วก็นั่นแหละนะครับเป็นประตูที่ ทำให้ความมั่นใจของผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ย เริ่ม เริ่มแย่แล้วนะครับแล้วก็สถานการณ์ของเบลเยียมเนี่ยใจมันมาแล้วนะครับจากนั้นมาอีก อีกห้านาทีเท่านั้นเองนะครับก็เป็นเฟลไลนี่นะครับ ซึ่งเป็นจังหวะต่อเนื่องจากจังหวะที่อาซาเนี่ย ได้โอกาสแล้วก็ยิงไปติดแล้วก็ ไม่ได้ไปเตะมุมนะครับอาซาก็เปิดบอล นะครับ เปิดบอลเข้ามาเสร็จ บอลมันก็ถูกสกัดออกมาหน้าเขตโทษผู้เล่นของเบลเยียมเนี่ยได้บอล แล้วก็จ่ายบอลคืนมาให้อาซาซึ่งวิ่งย้อนกลับมาเอาอาซาขยับเหมือนจะ พาบอลเข้ากลาง แต่ก็ตัดสินใจเกี่ยวบอลย้อนกลับทางเดิมนะครับแล้วก็เปิด เปิดด้วยซ้ายนะครับโค้งเข้าไปที่เส้นหกหลาตรงกลางประตู เฟลนี่ก็ขึ้นเบียดสองผู้เล่นนะครับ ทั้งฮาเซเบะแล้วก็ โยชิดะนะครับ เข้าประตูไป ซึ่งฮาเซเบะเองเนี่ยมันก็เบียดไม่อยู่นะครับเพราะว่าผู้เล่นของญี่ปุ่นเนี่ยผู้เล่นตัวที่สูงที่สุดก็คือมายะโยชิตะซึ่งก็สูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะครับแต่ เฟเลนี่เนี่ยสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ บวกกับหัวฟูๆอีกมันก็เลยดูสูงมากแล้วแกเวลาแกขึ้นเนี่ยแกมักจะใช้ความได้เปรียบของร่างกายเนี่ยนะครับแต่ว่าลูกนั้นไม่ฟาวลูกนั้นแฟบ ขึ้นแบบสบายๆขึ้นแบบ เบียดจังหวะสปริงข้อเท้าแกดีมากนะครับ แล้วก็โขกแค่โขกบังคับหัวให้บอลเข้ากรอบเพราะว่าผู้รักษาประตูอย่าง คาวาชิมะเนี่ยเคลื่อนที่ออกมาจากจุดแล้วนะครับก็เสร็จนะครับเป็นประตูตีเสมอคราวนี้ ทั้งคู่ยังแลกกันดีแต่ การเล่นของญี่ปุ่นไม่เหมือนเดิมแล้วตัวที่เติมเนี่ย เริ่มเก้ๆกังๆแล้วเติมก็เติมไม่สุดนะครับ อาจจะเป็นเพราะหมดเพราะว่าญี่ปุ่นวิ่งเยอะนะครับ การเติมจังหวะที่จะขยับ มันจะขยับเป็นอัตโนมัติมันไม่เป็นแล้วนะครับจะไปก็เหมือนกำลังเลเราพะวงเกมรับนะครับ บอลก็ต่อไปจนถึงถึงช่วง ท้ายเกม มีโอกาสพอๆกันทั้งคู่มีโอกาสที่จะได้ประตูในประตูที่ที่สามทั้งทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จากลูก เซตพีซนะครับที่ ผู้เล่น ญี่ปุ่นได้นะครับที่ระยะประมาณสักสามสิบกว่าหลา นะครับก็เป็น คาสึเกะฮอนดะนะครับได้ตรงนั้นยิงได้ด้วยดีมากเลยบอลพุ่ง พุ่งแล้วมันส่ายแล้วมันมุดนะครับแต่กุกตัวเนี่ย ก็ดีพอที่จะพุ่งปัดออกหลังนะครับ มันทดเวลาจะหมดเวลาอยู่แล้วก็เลยเป็นฮอนดะเนี่ยไปเตะลูกเตะมุมมาแต่ลูกเปิดลูกเตะมุมมาเนี่ยนะครับ เป็นกุกตัวนี้อ่านอ่านขาดว่าบอลมันจะตกประมาณไหนก็เลยกระโดดคว้าแบบสบายๆพอกระโดดคว้าเสร็จปั๊บก็วิ่งออกมานะครับ วิ่งออกมาจังหวะนั้น เดอบรอย ก็วิ่ง ฉีกออกมาเหมือนกันไม่มีผู้เล่นญี่ปุ่นตามเลย กุกตัวก็ไหลบอลให้เดอบรอยเลยนะครับ เดอบรอยได้บอลมาก็พาบอลตะลุยขึ้นมา เสร็จ ตัวที่ผมว่าหนึ่งในตัวตัวกากก็คือมูริเยเนี่ยนะครับก็วิ่งขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครตามอีกเหมือนกันนะครับวิ่งเติมขึ้นมาคือด้านหน้านี่สวนขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ มูริเยก็ได้บอลจากเดอบรอย พอบอลไปถึงมูริเยมูริเยก็ไม่จับไม่แต่งเลยนะครับก็เปิดในลักษณะไปบรรจงเปิดเพื่อไม่ให้น้ำหนักมันแรงเกินไปนะครับบอลไหลเข้ามาแต่ลูกากูเนี่ย ถลำไปแล้วนะครับก็เลยตัดสินใจ ไม่สัมผัสบอลเพราะคิดว่าเพื่อนเติมมาเยอะนะครับก็ที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เติมมาเยอะจริงนะครับชาร์ลี่ ตามเข้ามาก็เป็นดาบสองเนื่องจาก speed บอลมันไม่แรงมากนะครับชาร์ลี่ก็ได้ยิงแบบสบายๆเพราะผู้เล่นมันเทไปหาลูกากูแล้ว เพราะการเคลื่อนที่ของลูกากูเนี่ยมันเป็นเป้าความสนใจ ในที่สุด เบลเยียมก็โกงความตาย พอยิงได้เสร็จปั๊บญี่ปุ่นก็มีโอกาสเขี่ยบอลแล้วก็เตะเข้าไป กลางสนาม บอลยังไม่ทันไรเลยกรรมการก็เป่าหมดเวลานะครับ ที่สุดเบลเยียม ก็เอาพลิกชนะได้จากถูกนำไป สองศูนย์ นะครับ ถ้ามองก็ต้องบอกว่าถ้าผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ยยังเล่นได้เหมือนครึ่งแรกหรือต้นครึ่งหลังเนี่ยนะครับ เบลเยียมเนี่ย ก็คงจะแพ้ไปแล้วนะครับแต่การจัดระเบียบนะครับการจัดระเบียบในการเล่นของผู้เล่นของ ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม แล้วก็ตัวที่จะเติมริมเส้นเนี่ย มันเก้ๆกังๆและเหมือนกับประมาณว่า อยากจะรักษาสกอร์นะครับ และพอ ความลังเลมันเข้ามาเนี่ยแล้วก็กองกลางเนี่ยก็เริ่ม เริ่มแทนที่เก็บบอลได้แล้วตัวเติมจะมา support พอที่จะฝากบอลได้ก็ไม่ได้นะครับก็ในที่สุดก็กลายเป็นเบลเยียมเนี่ยผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วก็จะไปเจอบราซิลก็เป็นบอลคู่ที่สนุกอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นบอลเกมรุกทั้งคู่ไม่ต่อบอลน่ารำคาญเหมือน สเปนนะครับ ตกลงไปเล่น ฟุตบอลเอาสถิติ ในการครองเกมในการต่อบอลในการจ่ายกันไปจ่ายกันมาแล้วก็คืนหลังจ่ายกันไปจ่ายกันมาแล้วคืนหลังแล้วก็ ม้วนม้วนม้วน แค่นั้นผมมองว่าเล่นแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันน่าเชียร์กว่าเยอะครับสวัสดีครับ